Camry Hybrid Premium ตัวท็อปนะครับ คันนี้โคตรคุ้มดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ งวด วิ่งอยู่แค่ เก้าหมื่นหกพัน ใครหาอยู่ต้องรีบเข้ามาจองกันเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถพรีเมียม ซึ่งจริงๆ ต้องบอกว่าพรีเมียมสุดแล้วในตระกูล Toyota นะครับ Toyota Camry นะครับ และตัวนี้ท็อปสุดจริงๆ เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า Hybrid Premium ด้วยนะครับ ก็คือตัวท็อปสุดๆ แล้ว ออกห้างหนึ่งล้านแปดแสนกับอีก เก้าพัน บาทเลยนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับงั้นตัวนี้เนี่ยเรียกว่าคือใครหา Camry ตัวที่ท็อปสุดแล้วจริงๆ และที่สำคัญเป็นตัวไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็แรงม้าเยอะด้วยนะตัวนี้ต้องดูคันนี้เลยนะครับ และคันนี้สภาพสวยกริบเลยนะ นี่อย่างที่เราเห็นนะสีดำสวยเท่นะ แล้วก็เลขไมล์ไฮไลท์เลยครับ นี่เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ คันนี้วิ่ง เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะ รถปี สองพันสิบเก้า ก็ตีไปเนี่ยผมให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนี่ย สองพันสิบเก้า เดือนเมษาก็เรียกว่าตอนนี้รถ สี่ ปีเต็ม ถ้า สี่ ปีเต็มเนี่ยตัวนี้เนี่ยวิ่งอยู่ เก้าหมื่นหกพัน คุณลูกค้าปีละ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้อยมากเนี่ยสภาพโดยรวมภายนอกนี่เราให้ดูก่อนเลย สวยกริบแบบนี้เลยนะ เจ้าของเดียวนะครับ อันนี้การันตีนะครับ รถสวยแบบนี้เลยนะ สวยงามนะ ตัวท็อปนี่เขามีตัวนี้มาให้ด้วยนะ ตัวนี้เห็นซันรูฟไหมซันรูฟมีมาให้ด้วยอ่ะมาดูตัวโครงสร้างกันนะครับ นี่ รถสวยนะครับ โครงสร้างเรามาดูก่อนหัวน็อตนะครับ ตัวนี้มีขันมาอันนี้เราเห็นอยู่นะ แต่ว่ามีทำสีมานะ แต่ว่าจะบอกก่อนว่าโครงสร้างรถเนี่ยมันเดิม เพราะเราดูจากซอกเราก็จะเห็นนะครับ เนี่ยซอกน็อตเนี่ยไม่มีถอดนะครับ สองข้างให้ดูเลยนะนะครับเนี่ยซอกน็อตไม่มีถอดมานะ แต่ว่าฝาหน้ามีถอดทำสีปกติแหละ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยเวลาหินดีดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเขาทำสีอยู่แล้ว ก็ต้องขันฝาหน้าทำแต่ว่าฝาหน้าเนี่ยฝาหน้าเดิมไหมเดิมหมดนะ ตัวนี้เรามาดูฝาหน้าก็ได้นะ ฝาหน้าเดิม ฝาหน้าไม่ได้มีไปทำอะไรมานะครับ ก็คือทำสีฝาหน้าด้านบนเท่านั้นเองนะ ส่วนด้านในซอกเซิร์กอะไรเนี่ยเดิมหมดเลยนะ รถสวยนะ ตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็โครงสร้างอย่างที่เราเห็นนะ โครงสร้างสวยเนี่ยเนี่ยฮะ พวกซุ้มเซิมนะฮะ สปอตเดิมหมดนะครับ รถสวยนะ คานเดิมนะ นี่เดิมหมดนะ ตัวกระโหลกนะ สปอตเดิมหมด รถสวยจริงนะ คันนี้สติ๊กเกอร์ครบหมดอย่างที่เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นบอกก่อนโครงสร้างด้านหน้าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูด้านหลัง ตัวนี้นะครับ ด้านหลังฝาท้ายเรามาดูกันนี่ ให้ดูก่อนเลย นี่นะครับ ให้ดูโครงสร้าง ผนังด้านล่างสวยนะ sealer สวยครบหมดนะครับรถสวยเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูถึงด้านไหนตรงนี้ดีนะมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยเลยนะฮะด้านในเนี่ย เดิมหมดนะไม่มีรอยยับเลยนะฮะรถสวยกริบเลยนะ นี่ให้ดูเลย ตัวรถสวยจริงนะเนี่ยให้ดูจากตรงนี้นะครับ sealer ตัวรอยเนี่ยซีลของโรงงานเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยรถสวยผนังเดิมหมดรถสวยจริงนะครับ อันนี้ตัวโครงสร้างสวยแน่นอนการันตีนะครับแล้วก็ฝาท้ายอันนี้ก็เดิมหมดนะ เนี่ยไม่มีรอยยับเลยนะ sealer ไม่มีรอยยับเลยรถสวยไม่มีทำมาแน่นอนนะรถสวยกริบเลย ตัวนี้การันตีเลยนะครับตัวโครงสร้างหน้าหลัง ร้อยแต้มนะเดี๋ยวเราดูด้านในกันเนี่ยเปิดมาหรูหราโออาเลยนะครับรถคันนี้ภายนอกสีดำภายในเขาจะได้เป็นโทนสีครีมแบบนี้นะครับคือมันจะตัดกันนะถ้ารถเป็นตัวโทนสีเงินภายในเขาจะเป็นสีดำแต่ตัวนี้สีดำภายในเขาจะเป็นสีครีมแต่ก็ดูสวยนะเป็นครีมนะครับแล้วก็มีตัดด้วยน้ำตาลมีลูกเล่นแบบนี้นะฮะ trim ก็ดูสวยงาม รถรุ่นตัว Camry โฉมนี้เนี่ยทันสมัยขึ้นเยอะนะครับจะบอกก่อนว่า ตัวนี้เป็นไฮบริดตัวท็อปด้วยนะ เนี่ยผมปรับไฟฟ้านี่ปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง สองตัวเลยนะครับเบาะหน้า สองข้างอันนี้ปรับเองได้ด้วยนะอย่างนี้ ดีนะขอสตาร์ทเครื่องก่อน รถคันนี้นะครับตัวท็อปสุดอย่างที่ผมบอกนะวิ่งน้อยมากนะคันนี้ เก้าหมื่นหกพัน เก้าหกหนึ่งห้าสอง วิ่งน้อยมากนะครับคือตีไปวิ่ง สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อปีน้อยมากนะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะหารถสภาพแบบนี้ผมว่าหาไม่ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปสุดอย่างที่บอกออปชันเต็ม เจ บี แอล มาเลยนะเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคันนะฮะเนี่ยลำโพงด้านหน้านี่ก็ เจ บี แอล หมดนะฮะ เจ บี แอล รอบคันเลยสิบสองตัวนะอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ Premium Sound System เลยนะของ เจ บี แอล นะครับแล้วก็ตัวจอนี่จะได้จอใหญ่ตัวนี้ประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะครับเป็นจอใหญ่เลยนะฮะมี Navigator ในตัวของโรงงานมาให้เรียบร้อยอันนี้คือตัวท็อปต้องเป็นแบบนี้นะฮะกระจกตัดแสงด้านหลังอันนี้มีมาให้นะฮะอย่างที่ผมบอกซันรูฟนี่อย่างเท่เลยนะฮะแล้วตัวที่เห็นและเป็นจุดขายเขาก็คือตรงนี้เลยนะฮะอันนี้เห็นไหมเขาเขียนว่าสามโซน อันนี้คือได้ตัวปรับอุณหภูมิ แยกซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังด้วยนะด้านหลังนี่แยกอีกโซนหนึ่งนั่นมันจะเป็นสามโซนเลยนะฮะอันนี้มีเฉพาะตัวท็อปนะถึงจะเป็นแยกอุณหภูมิสามโซนเพราะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิแยกเองได้ด้วยจากเบาะคนนั่งด้านหลังนะครับอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งสุดละนะอีกจุดหนึ่งที่จุดต่างที่เห็นคือตรงนี้นะถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะไฮบริดธรรมดาก็ไม่มีคือตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหมแอร์พัดลมแอร์ที่เบาะ ตัวนี้มีมาให้เนี่ย เนี่ยปรับระดับได้ด้วยสามระดับ เนี่ยนั่งไปก็เย็นเลยเนี่ยเย็นจากตัวเบาะขึ้นมาเลยนะฮะอันเนี้ยมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น เนี่ยเจ๋งมากนี่คือออปชันที่เต็มที่สุดละใน Camry ที่มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะพวกระบบความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะไอ้พวกเอ่อ blind spot monitoring lane keep เรดาร์ด้านหน้า Pre-Crash System จัดมาเต็มระบบเลย ครบถ้วนหมด อาร์ ที ซี เอ มีมาให้หมดนะ จะถอยหลังเนี่ยมีเสียงเตือนมีหมดให้หมดเลย นี่คือตัวท็อปสุดจริงๆแล้วนะครับ แล้วจุดขายของไฮบริดคันนี้เนี่ยที่สำคัญคือการบริโภคน้ำมันนะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ย ยี่สิบ โลลิตรได้นะ อันนี้สบายๆเลย แล้วรถใหญ่ขนาดนี้ สองร้อย ม้านะครับ คันนี้ สองร้อย กว่าม้านะ คุณได้ ยี่สิบ โลลิตรนี่คุณถือว่าได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัด หายขนาดนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่คือ Toyota Camry รุ่นท็อปจริง ตัวนี้เบาะหน้าออปชั่นประมาณนี้นะ แต่โดยรวมสวยมากนะ น่าใช้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของประวัติเขานิดหน่อยว่าประวัติเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมบอกประวัติใสนะคันนี้รถมือเดียวนะครับ นี่รถอันนี้ต้องเรียกปี สองพันสิบเก้า แท้นะครับ เดือนเมษายนนะ เป็นรถที่เช่าซื้อผ่านบริษัท Toyota Leasing เนี่ยเจ้าของมือเดียวนะ นี่ผมคาดทับไปแล้วไม่ให้เห็นนะครับ แต่ว่าเจ้าของมือเดียวแท้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อภาษีทุกปีถึงปี หกเจ็ด ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ อันนี้เพราะฉะนั้นต่อภาษีทุกปีสม่ำเสมอ เซฟไปอีกได้อีกประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะ ผมต่อให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าใช้กันยาวๆเลย หกเจ็ด นะครับ ก็อันเนี้ยให้ดูเลยได้ว่ารถใสกิ้งแค่ไหนนะ สภาพออปชั่นเต็มขนาดไหน เดี๋ยวมาดูด้านหลังก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งนะครับ คันนี้จุดขายเขาอยู่ด้านหลัง นอกจากด้านหน้าที่เมื่อกี้ผมให้ดูออปชั่นแบบเต็มๆล้นๆแล้วนะ ด้านหลังเนี่ยเจ๋งมากนะ อันนี้แอร์มาแอร์มีมาให้ อันนี้เป็นแอร์แยกมาให้นะฮะ แล้วก็ตัวชาร์จโทรศัพท์นะ เป็น ยู เอส บี มีมาให้เรียบร้อยอย่างดี และนั่งสบาย คุณดูดิ legroom headroom ผมสบายๆเลย นั่งสบายมากนะครับ ตัวนี้ผมเปิดไฟให้ดูนะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะ ตัวท็อปนี่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะ ทั้งคัน ดูสวยป่ะ สีขาวลงมา แล้วก็ตัวจุดขายคือตรงนี้ฮะ ที่ผมเอาที่เท้าแขนลงมาเนี่ยคือดูนะ ผมเปิดให้ดูนะ ตัวนี้ นี่เรืองแสงขึ้นมาทันที นี่คือตัวแผง control ของคนนั่งด้านหลัง เฉพาะตัวท็อปถึงจะมีนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ นี่ผม เนี่ยผมปรับมาดูนะครับ นี่ผมปรับเบาะไฟฟ้าเห็นยัง ขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยเบาะไฟฟ้าปรับสี่ตัวนะครับ เนี่ยผมปรับเอนสุดได้ ด้านนี้ก็เช่นกัน นี่ให้ดูเลย เห็นไหมฮะ นี่คือตัวท็อปสุดละของ Camry มีออปชันคือเบาะไฟฟ้าเนี่ยปรับสี่ตัวเลยนะครับ หน้าหลังหมดทุกตำแหน่งเลยนะครับ เท่มาก รวมถึงตัวนี้ผมมีนี่ม่านไฟฟ้า ปรับนี่ผมปรับเปิดปิดม่านไฟฟ้าจากด้านนี่จากเรา control ได้เองหมดเลยนะ เป็น touch screen นะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะ แล้วก็ม่านด้านข้างเราก็สามารถยกขึ้นมาได้ เนี่ยเห็นไหมฮะ เราสร้าง private zone ได้ดีมากเลย รวมถึงที่ผมบอกว่าแอร์แยกอิสระสามโซนเนี่ยก็คือตรงนี้เลยครับ แอร์เนี่ยเราสามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะ เราสามารถปรับอุณหภูมิ นี่นี่นี่ผมปรับอุณหภูมิให้เห็นนะฮะ นี่ สิบเก้า องศา เนี่ยนี่แยกอิสระอีกโซนหนึ่งเนี่ยเราปรับแยกจากด้านหน้าที่เป็น ยี่สิบเอ็ด องศานะนี่ผมปรับข้างหลังให้เป็น ยี่สิบสอง องศาได้ จะปรับเท่าไหร่ปรับได้หมดนะอันนี้ดี เนี่ยจะบอกว่าดีมากเลยเนี่ยปรับอุณหภูมิได้หมดเลยนะครับรวมถึงเครื่องเสียงด้วย นี่ ผมให้ดูเครื่องเสียงนะ เนี่ยผม control ผม control จากด้านหลังได้เลย เจ๋งนะ คือเรียกว่า ผู้นั่งด้านหลังสามารถปรับอะไรได้ตามใจชอบได้เลย อันนี้เจ๋งที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือตัว Camry ตัวท็อปนี่รวมถึงนี่ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ อย่างดีเลยอ่ะหรูหราเลยอ่ะนะ จะบอกว่า หรูกว่านี้ไม่มีแล้ว อันนี้ระดับเดียวกับ Lexus เลยนะ เพราะฉะนั้น น่าใช้มาก ที่โดนมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องราคา เดี๋ยวเราไปดูราคากัน นี่เมื่อกี้เราให้ดูแล้วนะครับ ออปชั่นเต็มๆของรถคันนี้นะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาวิ่งอยู่ เก้าหมื่นหกพัน คันที่แล้วผมเพิ่งขายไปวิ่งอยู่แสนกับอีกหลักพัน แป๊บเดียวไปแล้ว นี่เข้ามาใหม่ เก้าหมื่นหกพัน อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ คนหาเยอะมาก ใครหาคันรุ่นนี้อยู่ตัวพรีเมียมรีบเข้ามาจองกันนะครับ ไม่หลักหมื่นมีไม่มีกี่คันนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เปิดราคาให้ดูเลยจ้ะ จากเดิม ออกห้างล้านแปด แสนเก้าพันบาท นี่ผมให้ดูเลย รถผ่านไป สี่ ปีนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แสดงว่าคุณลูกค้าเนี่ยประหยัดไปแล้วเนี่ยประมาณ หกแสน นะครับ อันนี้ save ไปแล้ว หกแสน หรือ save ไปแล้วประมาณ หนึ่งในสาม ของราคาตัวรถเลยนะ คือถ้าคุณลูกค้าออกห้าล้านแปดตัวนี้ save ไปแล้ว หกแสน โอ้โห โคตรคุ้มเลย ถ้าถามผมคุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะครับ รถคันนี้เนี่ยสภาพแบบนี้มือเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งน้อย ออปชั่นเมื่อกี้ให้ดูแล้วอย่างเต็มนะ ขนาดปรับเครื่องเสียงด้านหลังเมื่อกี้เสียงยังเพราะเลยนะ เจ บี แอล สิบสอง ลำโพงเนี่ยดังนั้นตัวนี้เจ๋งมากนะครับ Sunroof ออปชั่นทุกอย่างมีครบ ใครหาอยู่รีบเข้ามาจองกันนะครับ รถคันนี้เข้าเงื่อนไขของธนาคาร ที ที บี รถโดนใจได้สบายๆนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ งวดนะ คุณลูกค้า ตัวนี้ผ่อนสบายๆเลย รับไปเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ หมื่นแปดพัน คุณก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะ ฟรีดาวน์แน่นอนนะ รีบเข้ามาจองกันนะครับ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor เราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดดูรถสวยๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ